สวัสดีค่ะ เราเคยได้ยินกันนะคะว่าดวงตาเนี่ยเป็นหน้าต่างของหัวใจ วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องศาสตร์ของการนวดตากันค่ะ ซึ่งการนวดตาไม่ใช่การนวดสามีของยายนะคะ แต่เป็นการนวดเพื่อฟื้นฟูดวงตาที่ผ่านการใช้ดวงตามาอย่างอ่อนล้านะคะ ให้ดวงตากลับมาสดใสได้ ซึ่งการใช้สายตาของเราเนี่ยนะคะ มีตั้งแต่การใช้ iPad การใช้คอมพิวเตอร์นานๆ การดูซีรีส์ต่อเนื่องกันเป็นเวลายาวนาน หรือคนที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่าใช้การเล่นกีฬา extreme ที่มีลมโต้ปะทะสายตาเรานานๆนะคะ สิ่งกิจกรรมต่างๆ เหล่านี้เนี่ยจะทำให้สายตาเราอ่อนล้าค่ะ เกิดอาการตั้งแต่ในตาเราแห้ง วุ้นในตาเสื่อม มีจุดเป็นเหมือนแมลงวิ่งที่ดวงตาเราได้นะคะ แล้วก็ทำให้มีดวงตาพร่ามัว มองแสงต่างๆที่ผิดปกติไป และหลายคนยังไม่ทราบนะคะว่าหากสายตาเราผิดปกติแล้วเนี่ยจะส่งผลต่อการประเมินสถานการณ์และการตัดสินใจอะไรบางอย่าง ที่อาจจะคลาดเคลื่อนและผิดพลาดได้ด้วยนะคะ การนวดตาในทางการแพทย์แผนไทย ไม่ใช่การมานวดวนวนวนรอบดวงตาอย่างเดียวนะคะ แต่การนวดตาที่ให้เกิดประสิทธิผลสูงสุดเนี่ยคือต้องนวดตั้งแต่เส้นรากตาค่ะ ทีนี้เส้นรากตาอยู่ที่ไหน เรามาดูกันค่ะ เส้นรากตามีจุดกำเนิดที่เส้นหัตสฤดี และเส้นทวคตา ซึ่งอยู่ข้างสะดือด้านซ้ายและขวา 3 นิ้วมือ ผ่านลงต้นขา หน้าแข้ง ขอบฝ่าเท้าด้านใน โคนนิ้วเท้าทั้ง 5 ผ่านขอบฝ่าเท้า หน้าแข้ง ต้นขาด้านนอก จรดชายโครง ผ่านกลางทรวงอก ใต้คาง ลอดขากรรไกร และสิ้นสุดที่ดวงตา ส่วนขั้นตอนในการนวดตานะคะ ต้องเริ่มตั้งแต่การนวดกระตุ้นระบบทางเดินของเลือดและลมก่อน จากนั้นเราจะเปิดทางลมช่องท้อง แล้วก็นวดเส้นรากตาค่ะ จากนั้นเราจะมาต่อที่การนวดก้านสมองนะคะ กระตุ้นระบบประสาทส่วนกลางในการทำงานของเส้นประสาทคู่ที่ 2 3 4 และ 6 ค่ะ และอีกหนึ่งเคล็ดลับของการนวดตาที่ปิ่นลักษณ์คลินิกการแพทย์แผนไทย คือน้ำมันนวดตาที่ประกอบไปด้วยสรรพคุณของน้ำมันสกัดเย็นออร์แกนิก และน้ำมันหอมระเหยเกรดทางการแพทย์ ที่มีคุณสมบัติเฉพาะในการผ่อนคลายความอ่อนล้าของเส้นประสาทตา ขับสารพิษ กระตุ้นระบบการไหลเวียนเลือดลมของเส้นเลือดฝอยที่หล่อเลี้ยงดวงตา และผลลัพธ์หลังการนวดตาจะช่วยทำให้การมองภาพนั้นดูสว่างกระจ่างขึ้นนะคะทำให้เกิดการสบายที่กระบอกดวงตา มีความรู้สึกโล่งเบามากขึ้น ช่วยชะลอความเสื่อมของดวงตา ช่วยชะลอปัญหาสายตาทำให้มีการถนอมดวงตาในการใช้งานของเราได้ยาวนานมากยิ่งขึ้น เพิ่มเสน่ห์ให้กับดวงตา แล้วก็ประสิทธิภาพในการทำงานที่ต้องใช้สายตาของเรายังเพิ่มมากอีกด้วยนะคะ แล้วเรายังมีบริการนวดสายตา และคอร์สสอนการนวดสายตาสำหรับผู้ที่สนใจทุกท่านด้วยนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ปิ่นลักษณ์คลินิกการแพทย์แผนไทยค่ะ